สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับคุณครูแนนอีกแล้วนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้คุณครูแนนนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้คุณครูแนนสิพามาจัดบ้านต้อนรับปีใหม่ค่ะพี่น้อง ซึ่งด้านหลังของเฮาหม่องนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สายรุ้งที่เฮาตกแต่งไว้ตั้งแต่ปีกายค่ะพี่น้อง มันเก่ามันหมองแล้วนะคะ มื้อนี้คุณครูแนนก็สิทำการรื้อออกหม่องนี้ นี่สายรุ้งหม่องนี้แกะออกเนาะค่ะ แล้วก็เอาอันใหม่มาใส่ค่ะพี่น้อง เพื่อต้อนรับปีใหม่นะคะ มาค่ะพี่น้อง มาไปเฮ็ดนำกันกับคุณครูแนนเลยค่ะ นี่เลยจ้า สายรุ้งที่คุณครูแนนเตรียมที่สิมาติดบ้านมื้อนี้นะคะ อู้ นี่เลยจ้า นี่เลยนะคะ นี่ มาค่ะพี่น้อง มาแกะอันเก่าออก แล้วก็สิเอาอันใหม่ใส่นำกันค่ะ ก่อนอื่นที่เฮาสิไปแกะออกนะคะ ขออนุญาตใส่แมสจักหน่อยนะคะ ป้องกันฝุ่นจักหน่อย เพราะว่ามันโดน
หลังจากที่คุณครูแนนใส่แมสเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูแนนก็จะทำการแกะสายรุ้งอันเก่าออกนะคะ เพราะว่าเฮาติดไว้หลายเดือนแล้วนะคะ เป็นปีแล้วค่ะพี่น้อง เอาอันเก่าออก เอาอันใหม่มาใส่นะคะ เฮาก็สิทำการรื้ออันเก่าออกนะคะ นี่เลยจ้า ค่อยๆ รื้อไปเนาะค่ะ ฝุ่นก็หลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าครบปีเด้อค่ะพี่น้อง จั่งเอาออกนะคะ เป็นการตกแต่งบ้านนะคะ เพื่อที่จะรับโชคนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รับโชครับเฮงนะคะ ปังๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่น้อง ก็เป็นเคล็ดลับในการตกแต่งบ้านในช่วงปีใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เอาอันเก่าออก อันใหม่ก็พร้อมที่จะตกแต่งเรียบร้อย นี่เลยจ้า สายรุ้งหลากสีสันนะคะ พี่น้อง มาค่ะ มาตกแต่งนำกันกับคุณครูแนนเลยจ้า นี่คุณครูแนนก็เลือกสีชมพูไว้ทางนี้นะคะ มีหลายสีแต่ว่าก็จัดสรรปันส่วนให้มันครบทุกสีค่ะ นี่สำหรับสีชมพูก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สีต่อไปนะคะ คุณครูแนนก็สิเอาเป็นสีขาวแดงนี่จ้า นี่ก็พันๆ ตามโครงเหล็กที่มีนะคะพี่น้อง โอ้ย สวยสดงดงามค่ะ เฮ็ดตกแต่งบ้านนะคะพี่น้อง นี่ข้างบนเฮาก็สิใส่ค่ะ เป็นสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะคะ แบบว่าเป็นทางเข้าจั่งซี้เนาะค่ะ สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ให้ปังๆ นะคะ กระเป๋าเต็มๆ ตุงๆ ตลอดปีนะคะพี่น้อง นี่เลยจ้า นะคะ หลังจากนั้นคุณครูแนนก็ได้ดอกไม้ประดิษฐ์มาค่ะพี่น้อง นี่เลยจ้า กางออกแบบนี้เลยจ้า สวยสดงดงามเป็นรูปดาวนะคะพี่น้อง เพิ่นจะแม่นประดิษฐ์มาให้ดีค่ะ ทุกอย่างที่เอามาตกแต่งมื้อนี้นะคะ บ่แพงค่ะพี่น้อง เข้าไปในร้านทุกอย่าง 20 บาทนี่ได้มาครบจบทีเดียวเลยค่ะ นี่เลยจ้า เอาดาวก็มาผูกไว้ตรงกลางนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ แขวนไว้อยู่เทิงราวเหล็กนี่นะจ๊ะ นี่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะ สติกเกอร์สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้นะจ๊ะ เฮาก็สิติดทุกปี เฮ็ดทุกปีนะจ๊ะ เป็นการตกแต่งบ้านต้อนรับปีใหม่ค่ะพี่น้อง ให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮ็ดอันใดก็บ่ข้องบ่คา ขอให้ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นเคล็ดลับในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาก็ขอให้โชคดีในช่วงปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่เลยจ้ะ เฮาก็กำลังติด หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นสติกเกอร์สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่น้อง นี่เลยจ้า เอาบันไดขึ้นมาติดเองนะคะพี่น้อง นี่จ้า ตกแต่งบ้านเรียบร้อยนะคะ นี่เลยจ้า คือสวยสดงดงาม เพื่อที่จะต้อนรับปีใหม่นะคะ นี่เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนคักค่ะพี่น้อง นี่จ้า สวยสดงดงาม ต้อนรับปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ 2568 นะคะพี่น้อง คุณครูแนนกะตกแต่งเรียบร้อยแล้วจ้า